สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้ก็ มีสินค้านะครับเข้าใหม่นะครับ เป็นโรตารี่นะครับฟาร์มาเทคแล้วก็สยามสโตล่านะครับ ตรงนี้นะครับ ของฟาร์มาเทคเข้ามาตรงนี้ทั้งหมดหนึ่งหกสี่แปดนะครับสิบห้าตัวนะครับ ก็จะจะตรงนี้ไม่พอนะครับสำหรับลูกค้านะครับของฟาร์มาเทคนะครับ น่าจะเป็นรอบอาทิตย์หน้านะครับ ลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ ตรงนี้นะครับพวกลูกค้าสั่งจองไว้นานๆเนี่ยจะจะได้แล้วครับหนึ่งหกสี่แปดมาแล้วนะครับเมื่อคืนเข้ามายี่สิบตัวนะครับ วันนี้ก็จะไล่จัดส่งให้ในสายของจังหวัดนครพนมก่อนเลยนะครับ รุ่นใหม่นี้เป็นตัว S Plus ทั้งหมดนะครับ เป็นตัว S Plus ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวเกียร์เราใหญ่นะครับเพลาใหญ่นะครับ ตรงนี้ไม่กินรอบเครื่องนะครับ ราคาของหนึ่งหกสี่แปดเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะ ราคาที่สี่หมื่นแปดนะครับ ราคาที่สี่หมื่นแปดนะ นะครับ แผ่นเพจพร้อมนะครับ นะครับ ส่วนตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่หนึ่งแปดห้านะครับ ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นหกนะครับ อยู่ที่ห้าหมื่นหก นี่ นะครับ เอสพัทนะครับเอสพัทใบหนาๆเลยดูได้เลยครับ ใบหนามากนะครับ หัวเกียร์ใหญ่นะครับ ตรงนี้มีขาสกีพร้อมนะครับ อันนี้คือใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ขาสกีก็เหลือแต่ใส่สปริง อันนี้เป็นรุ่น ใหญ่เกือบใหญ่สุดนะครับ ใหญ่สุดสองเมตรสี่สิบอันนี้สองสองเจ็ดนะครับ อ่าสองเมตรยี่สิบเจ็ด สองเมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้ ราคาของตัวนี้แพงหน่อยครับ อยู่ที่เจ็ดหมื่นสองครับ เจ็ดหมื่นสอง ไม่มีผ่อนนะครับ ไม่มีผ่อนนะ ตรงนี้นะครับ ร้านเราไม่ได้ขายเงินผ่อนนะครับ ตรงนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อน บางทีโทรมาถามผ่อนเยอะนะครับ ถ้าผ่อนต้องเป็นพวกตาช้างพวกนั้นครับ ต้องเข้าไปที่ศูนย์นะครับถ้าจะผ่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ขายเฉพาะเงินสดอย่างเดียวนะครับ นะครับโรตารี่ของเรานะครับ ตรงนี้ นี่ครับ แกนนะครับ รอยเชื่อมนะครับ นะครับ ฝากันฝากัน ข้างนะครับ ตัวนี้จะหนานะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับโรตารี่ไม่ว่าจะเป็นสยามสโตล่านะครับ หรือว่าจะเป็นฟาร์มาเทคนะครับ ก็โทรติดต่อนัดได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ สินค้าของฟาร์มาเทคนะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ จากโรงงานนะครับ ถ้าสนใจก็โทรทักถามได้เลยครับ ขอบคุณครับ